ขอบคุณช่องวันที่ให้โอกาสได้ รับประสบการณ์อันนี้ซึ่งมันเป็นความภูมิใจก็ได้ที่ที่ได้มีประสบการณ์แบบนักแสดงรุ่นก่อนๆที่เขาเคยประสบมาเฮ้ยเขาชอบเรามากนะคนดูเขารักเรานะรักโควิดนะเอาใจช่วยบอกอย่าตายนะอย่าตายอย่าตุยนะอะไรนะก็อย่าตุยนะก็มันสนุกดีเราก็รู้สึกว่าเออนี่มันเป็นประสบการณ์ใหม่เพราะเราเราเกิดมาเราไม่เคยเล่นซีรีส์ที่มันเป็นลีลาแบบนี้ที่คนเอาใจช่วยกันวันต่อวัน อี พี ต่อ อี พี คือตามบทเนี่ยมันก็เล่นได้หลายอย่างการลีลาการกวนตีนการนู่นนี่มันทำได้หลายอย่าง อันนี้ก็มันก็ happen นะ happen ตรงตรงตรงในซีนนั้นแหละเพราะนั้นต้องขอบคุณชายด้วยมันทำคนเดียวไม่ได้หรอกอันนี้ ใช่ใช่คุณนั่นคือที่สุดคุณชายนั่นแหละที่สุดด้วย <laughs> ลุ้นใช่ไหม เราเห็นในคลิปเมื่อเช้าเนี่ยนั่งรถมาเลยดูดูมันตื่นเต้นเหมือนกันนะตื่นเต้นได้ดูแล้วใช่ไหมเออเออใครยังไม่ดูรีบไปดูแอปวันดีนะคือเราไม่เป็นคนไม่มีเกณฑ์ไม่มีอะไรนะไม่ตั้งกฎเกณฑ์อะไรเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นกฎเกณฑ์ไปเองก็ต้องคุยกันกฎเกณฑ์เขาเนี่ยคุยคุยเพราะฉะนั้นใครติดต่อเราเนี่ยเราจะคุยไปครึ่งวันเลย คนแรกที่โทรมาหาเราอะ ต้องเตรียมข้อมูลมาให้ดีเพราะเราจะซักเลย ไม่ใช่ว่ามาพี่เอกคะช่วงเดือนนั้นคิวว่างไหมคะค่าตัวเท่าไหร่อะไรสนใจโปรเจกต์นี้ไหมแค่นั้นไม่พอใครติดต่อเรามาเราสนใจทันทีพร้อมร่วมงานเดี๋ยวนั้นแล้ว
ถามถึงกระแสซีรีส์หน่อยค่ะตอนนี้จบไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
นะจ๊ะ เราอะยังดูไม่ครบเลยตอนสุดท้ายยังไม่ได้ดูเลยแต่ว่ามีคอมเมนต์มีคนส่งคลิปมานู่นนี่นั่นนะแล้วก็มาเล่าเมียเราเนี่ยแหละแล้วก็คนอื่นๆด้วยก็บอกว่าเฮ้ยเขาชอบเรามากนะคนดูเขารักเรานะรักโควิดนะไม่ได้รักเราหรอกรักโควิดเอาใจช่วยบอกอย่าตายนะอย่าตายอย่าตุยนะอะไรนะก็อย่าตุยนะรอดไปทีหนึ่งตอนตอนตอน อี พี หกใช่ไหมแล้ว อี พี หก อี พี เจ็ดอ่ะไม่ตายดูไปสักพักหนึ่งคอมเมนต์สดๆเลยนะ เมียเราเล่าให้ฟัง <laughs> อ้างเมียบ่อยไม่เป็นไรนะ <laughs> เมียเราบอกว่านี่เขาคนเขายังห่วงนะว่าเดี๋ยวจะตายจะตายกันอีกอะไรเงี้ยเอ๊ะไว้ใจไม่ได้ช่องวันเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็มันสนุกดีเราก็รู้สึกว่าเออนี่มันเป็นประสบการณ์ใหม่เพราะเราเราเกิดมาเราไม่เคยเล่นซีรีส์ที่มันเป็นลีลาแบบนี้ที่คนเอาใจช่วยกันวันต่อวัน อี พี ต่อ อี พี เพราะว่าตรง Netflix มันทีเดียวมันไปจบเลยมันดูแล้วก็จะคอมเมนต์อะไรก็มันก็เรียบร้อยไปอันนี้มันลุ้นต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่ง มันเป็นประสบการณ์เหมือนสมัยโบราณนะซึ่งซึ่งโบราณไหมเก่าๆซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยเล่นแบบนั้นเขามีการลุ้นกันนู่นนี่เราก็รู้สึก ขอบคุณช่องวันที่ให้โอกาสได้ รับประสบการณ์อันนี้ซึ่งมันเป็นความความ เขาเรียกอะไรความภูมิใจก็ได้ที่ที่ได้มีประสบการณ์แบบนักแสดงรุ่นก่อนๆที่เขาเคยประสบมา
อืมใช่ซึ่งนอกจากแบบว่าตัวละครนี้คนจะรักแล้วยังแบบว่ามีฉากหนึ่งไม่ใช่มีฉากหรอกหมายถึงว่าคนรอคอยที่จะได้เห็นคือซีนที่เอ่อตัวละครโกวิทกับปีเตอร์วูมาเจอกัน
นั่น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 
ซึ่ง อี พี เจ็ดเอ้ย อี พี เจ็ดก่อน อี พี เจ็ดคือแบบ หนูชอบการแสดงของพี่มากแบบว่าตอนที่เจอกับปีเตอร์คือมันยียวนมันแบบมีความกวนอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ซึ่งพี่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 ชายอ่ะเขาบอกหนูว่า
อ่า อ่า
เขา เขารู้สึกว่าคุณคือที่สุดแล้วอ่ะการที่คุณแสดงในฉากคือแบบเขาไม่รู้เลยว่าคุณจะเล่นอะไรออกไป
คุณคือใครคือ
คุณชายคุณคุณคือคุณเลยค่ะ
คุณคือคุณคือผมเนี่ยนะผมคือคุณที่ชายบอก
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> เอาให้งงไปเรื่อย
ใช่
อ๋อชายชายชายชมเรานะโอ้ขอบคุณมากจริงๆต้องขอบคุณชายด้วยเพราะถ้าชายไม่ส่งมาเนี่ยพลังของการที่เขาแบบมุ่งมั่นที่จะ
ใช่ใช่
เอาผลประโยชน์จากเราจากลูกสาวจากนู่นนี่แล้วก็ยื่นข้อเสนอเงื่อนไขในลีลาของเขาอ่ะมันจะทำมันเราก็จะไม่เกิดอันนั้นเพราะจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเล่นขนาดนั้น คือตามบทเนี่ยมันก็เล่นได้หลายอย่างการลีลาการกวนตีนการนู่นนี่มันทำได้หลายอย่าง อันนี้ก็มันก็ happen นะ happen ตรงตรงตรงในซีนนั้นแหละเพราะนั้นต้องขอบคุณชายด้วยมันทำคนเดียวไม่ได้หรอกอันนี้
เนาะมันต้องแบบมีคู่
ใช่ใช่คุณนั่นคือที่สุดคุณชายนั่นแหละที่สุดด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมดานะจะบอกให้
ซึ่งตอนแรกคุณบอกว่าคุณรับเล่นเรื่องนี้เพราะว่าชายชาตโยโดม
เสริมเสริมเรารับเรารับอยู่แล้วแล้วเมียเราย้ำเมียเราเป็นแฟนชายบอกว่าต้องเล่นนะ
เสริม อ๋อ
พี่ห้ามปฏิเสธห้ามเปลี่ยนใจต้องเล่นเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ย
แล้วพอเขาเห็นฉากนั้นคุณภรรยาว่าไงบ้าง
คุณชาบอกทำไมไปต่อยชายเขาแรง <laughs> เราเล่นก็หยอกกันเล่นๆไม่มีอะไรเขาก็นั่นก็ก็ไปถ่ายสิงคโปร์ฝากขนมเราหิ้วไปให้ชายด้วย
อืม
ไม่มีนึกถึงเราเลย
น้อยใจไหม
ไม่น้อยใจเข้าใจกันไม่คุยแกล้งหยอกเล่นๆเขาเขาเป็นแฟนชายตั้งแต่เขาวัยรุ่นตั้งแต่ชายเล่นซีรีส์
อืม
เรื่องแรกซึ่งเราจำไม่ได้เรื่องอะไรก็นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละทุกคนคงรู้เขาก็ดีใจที่เราได้มาร่วมงานกับชายแล้วก็มีฉากแอคชั่นตรงนั้นก็หยอกกันเล่นๆลุ้นใช่ไหม
แต่ว่า เฮ้ย
เราเห็นในคลิปเมื่อเช้าเนี่ยนั่งรถมาเลยดูดูมันตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้ดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้วหนูดูหลายรอบแล้ว
เออเออใครยังไม่ดูรีบไปดูแอปวันดีนะ
นี่
ถูกต้องนะ
แอปมันดีใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ก็ก็นั่นแหละก็ต้องขอบคุณทีมงานผู้กำกับทาง stunt director ก็ทุกๆคนนั่นแหละใช้เวลากันเยอะทีเดียวแล้วก็เต็มที่
แล้วก็เรื่องทวินอย่างที่เรารู้กันว่าพี่เจี๊ยบวัฒนา
อ่าฮะ
พี่เจี๊ยบบอกเขาต้องการให้คนดูคนที่รู้สึกว่าแบบไม่ชอบชีวิตตัวเองในช่วงนี้เลยหรืออะไรก็แล้วแต่หันมารักชีวิตตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
อยากถามนักแสดงบ้างว่าเราเคยมี moment ไหนไหมที่เราไม่ชอบชีวิตตัวเองเลย
มันคงมีบ้างนะเราเราเราเมื่อกี้ก็นึกไประหว่างที่ถามว่ามีไหมมันเหมือนว่าจะไม่มีแต่ว่าแวบๆมันก็คงมีบ้างในช่วงวัยรุ่นนี่แหละมันคือวัยรุ่นเป็นช่วงค้นหาเนี่ยบางทีเราก็จะเห็น role model ของเรานู่นนี่เราความอยากเป็นคนนั้นๆเนี่ยมีแน่นอนเรามีอันนี้จำได้ทุกคนอะอยากเป็น เหมือนนักแสดงคนนู้นคนนี้อะไรเนี่ยนะคนเท่ๆนักร้องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราชื่นชมเขา มันเป็นเรื่องปกติแล้วก็แวบนึกว่าเอ๊ะเรามี moment ที่เราไม่ชอบตัวเราไหม ไม่แทบจะไม่มีแต่ว่าน่าจะมีบ้างอย่างเช่นว่าเฮ้ยเราแม่งหล่อกว่านี้อีกหน่อยก็น่าจะดีนะอะไรเนี่ยนะ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีแต่ว่ามันเป็นเรื่องน้อยๆไม่ได้เยอะมากทีนี้คนที่เยอะๆจริงๆจังเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆลองถามตัวเองดูว่ามันมันคืออะไรที่เราไม่ชอบตัวเองมากมากขนาดนั้นถ้าถ้ามันเยอะขนาดนั้นเนี่ยดูไปดีๆแล้วแล้วคนที่เราชอบเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า หลังกล้องเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าลองจินตนาการตอนเขาอยู่คนเดียวเราเห็นเขามีความสุขมีหน้าตาสดใส สวยหล่อเอ๊ะถ้าเอาเมคอัพออกหรือว่าก่อนที่เขายุคนี้เนี่ยมันสวยหล่อได้ด้วยอื่นๆอีกก่อนที่เขาจะไปทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขาเป็นยังไงมันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีไปกว่าเรามากมายเอ๊ะเรามองกระจกดูดีๆเอ๊ะถ้าเราอยากดีอย่างนั้นเราก็ไปทำบ้างก็ได้มันมีทางออกเยอะแยะมัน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 จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเราไปมัวแต่หมกมุ่นกับการที่เราไม่ชอบตัวเองมากๆเนี่ย สิ่งที่สำคัญกว่ารูปร่างหน้าตาที่เราไม่ชอบเนี่ยข้างในจิตใจเนี่ยมันจะดำดิ่งลงไปลึกๆๆๆๆไปเนี่ยแล้วคุณจะไม่รู้ตัวว่าอันนั้นน่ะคือกลายเป็นสิ่งที่คุณจะไม่ชอบมันที่สุดในที่สุดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญกว่าที่จะเห็นว่าไม่ชอบรูปร่างหน้าตาเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นยังไงเนี่ยเราชอบมันเถอะอยู่กับมันแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขวันนี้เทคโนโลยีจะสวยจะหล่อจะยังไงก็ได้แต่ mindset ข้างในที่เราจะเป็นคนยังไงมีความสุขอย่างไรเนี่ย อันนี้สำคัญกว่าสร้างตรงนี้ดีกว่าแล้วไม่ใช่สร้างไม่ได้สร้างได้โดยไม่ต้องไปพึ่งมีดหมอหรืออะไรค่อยๆบ่มความคิดปรับทัศนคติใหม่ๆกล่อมเกลามันไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็น mindset ที่ดี ที่เราจะมีความสุขและเราจะภาคภูมิใจใน mindset ของเรายิ่งกว่าข้างนอกที่เราไม่ชอบด้วยซ้ำไป
แล้วตอนเนี้ยอะไรคือสิ่งที่ทำให้พี่เอกมีความสุขที่สุดในการใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้
มีความสุขที่สุดใช่ไหมนี่ไงได้ทำงานที่รักได้เจอคนที่น่ารักได้ทีมงานใช่ไหมได้ช่องวันที่เข้าใจให้โอกาสทำงานเต็มที่ผู้กำกับทีมงาน ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยใครต่อใคร มันจะมีอะไรที่จะมีความสุขกว่านี้อีกเกิดมาชาติหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมากมายแค่ไหนลองมองดูดีๆมันจะมีมุมที่ ดีๆที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็น่ารักได้หามุมเหล่านั้นพอหามุมเหล่านั้นเจอเนี่ยเข้าไปอยู่ในซอกนั้นบ่อยๆเออนะแล้วก็ซอกอื่นๆเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันมากนัก เราก็จะอยู่ในซอกของเรานะไม่ไม่ไม่ใช่เก็บเนื้อเก็บตัวนะซอกนั้นเนี่ยมันจะค่อยขยายแผ่รังสีออกไป จากซอกเล็กๆมันจะกลายเป็นอาณาจักรใหญ่ๆที่ใครก็เข้ามาทำร้ายเราไม่ได้ <laughs> นึกออกไหมแล้วความสุขก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนกับใครอยู่ครอบครัวตัวเองเป็นอย่างไร จะสบายมากมีแต่ความสุขและคุณจะรักตัวคุณมากขึ้นไปทุกวันทุกวันเหมือนที่เรารักตัวเราเองตอนนี้ เราก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรนักหนาแต่ว่าทำไมเรามีความสุขทำไมเรารักตัวเอง ก็เพราะทั้งหมดที่เล่าไปเนี่ยประมาณนี้
เวลาหนูไปกองเนี่ยจะรู้สึกว่าพี่รักในสิ่งที่พี่ทำมากใส่ใจมันมากจนจนจนมันออกมาให้เราเห็น
อ้าว ใช่ไม่รักจะมาทำทำไมอยู่บ้านจะมีความสุขกว่าใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีความสุขมากกว่าอยู่บ้านก็มีความสุขเป็นคนละแบบก็ต้องเปลี่ยนไปคนเรามันก็เบื่อนู่นเบื่อนี่เบื่อก็หานู่นทำอันนี้ทำ หาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดี๋ยวมันเจอเอง มันเป็นอะไรก็ได้มันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณอยู่ปัจจุบันก็ได้แต่ในเมื่อเรายังไปไม่ได้ก็มีความสุขกับตรงปัจจุบันนั้นซะและไอ้ความสุขเนี้ยมันจะทำให้เราไปเจอสิ่งที่มีความสุขกว่าแต่ถ้าเรามีความทุกข์กับปัจจุบันเนี้ยมันจะปิด เราให้หน้ามืดตามัวไม่เจออะไรเลยถึงแม้ว่าความสุขกว่าอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราก็ไปคว้าไม่ไปคว้ามัน อันนี้สำคัญกว่า
ทีมนักแสดงยังมีการติดต่อกันอยู่ไหมคะ
ก็ติดต่อกันอยู่แต่ว่าคงคงตอนนี้ คือทุกคนก็มีภารกิจอะช่วงแรกๆก็ติดต่อกันแต่นี้ก็ซาไปนิดนึงไปเดี๋ยวก็เจอมันก็ต้องได้ติดต่อกันอีกอะเพราะว่าเวลามัน มันเชื่อมกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ตอนนี้เกณฑ์ในการรับงานของพี่เอกแบบ กฎเกณฑ์มันคือยังไง
เราเนี่ยนะตอนแรกก็ไม่มีอ่ะก็ก็คุยไปคือเราไม่เป็นคนไม่มีเกณฑ์ไม่มีอะไรนะไม่ตั้งกฎเกณฑ์อะไรเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นกฎเกณฑ์ไปเองธรรมชาติคืออะไร อ้าวชวนเราไปเล่นเล่นอะไรครับเล่นเป็นอะไรครับอ๋อมันดียังไงอ๋อบทดีแล้วบทในส่วนของเราดีไหมบทดีทั้งเรื่องนะแต่ของเราไม่ดีหรือว่าดีแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ทำมากมายอ่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจพอบทเราดีแล้วเอ๊ะแล้วทีมงานยังไงอ๋อเราจะถ่าย แปด อี พี ภายในสามวันครับจะถ่าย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 เทคเดียวอันนี้ก็ไม่ดีมันก็ต้องคุยกันกฎเกณฑ์เขาเนี่ยคุยคุยเพราะฉะนั้นใครติดต่อเราเนี่ยเราจะคุยไปครึ่งวันเลย คนแรกที่โทรมาหาเราอะ ต้องเตรียมข้อมูลมาให้ดีเพราะเราจะซักเลย ไม่ใช่ว่ามาพี่เอกคะช่วงเดือนนั้นคิวว่างไหมคะค่าตัวเท่าไหร่อะไรสนใจโปรเจกต์นี้ไหมแค่นั้นไม่พอใครติดต่อเรามาเราสนใจทันทีพร้อมร่วมงานเดี๋ยวนั้นแล้ว ทีนี้เล่ามา ว่ามันมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างและถ้ามันไม่มีเนี่ยเขาจะรู้เองว่าเออพี่เอกคะพี่เอกครับเออโปรเจกต์นี้พอดีเรายังยังยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็ถ้าพี่เอกจะต้องการบทเลยอันนู้นนี้คือก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าแล้วกันนะครับเขาก็จะเทเราเองอะไรเงี้ย <laughs> คือเราเราก็เราก็เต็มที่อ่ะมันอันนี้จะเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คุยกันนั่นแหละก็ขอให้มันเป็นอะไรที่ให้เราได้ใช้ความสามารถเท่าที่เรามีอยู่ซึ่ง ไม่รู้ว่ามีแค่ไหนนะก็เต็มที่กับมันเพราะว่าเราเวลาเรารับงานเนี่ยเราจะ เราจะทำการบ้านเต็มที่ตั้งแต่ back story ก่อนที่มันจะอยู่ในเหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยนะ แล้วก็เลยไปถึงว่าในอนาคตหลังจากจบแล้วเนี่ยในอนาคตมันจะเป็นอะไรต่อไปเนี่ยเราคือเราคือเราอยากเห็นโลกของตัวละครตัวนั้นๆเนี่ย จนกระทั่งคือคือเราในเมื่อเราต้องเป็นคนนั้นเนี่ยเราต้องรู้ไงโลกมันคืออะไร ก่อนมาตั้งแต่มันเกิดเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างจนกระทั่งมาเหตุการณ์ที่จะอยู่ในซีรีส์นี้และในอนาคตคือความฝันของมันนะมันมีอะไร เราเราเราควรจะรู้เราเราต้องรู้ อันนี้นี่จะเรียกว่ากฎเกณฑ์ก็ได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมาซีรีส์เนี่ยโควิดมาเนี่ยแล้วทุกคนก็ดูเราก็ทำการบ้านมาก่อนหน้านั้นถ้าเล่าอีกยาวเลยนะก่อนที่เราทำไมเราถึงเลี้ยงลูกแบบนั้นเราเนี่ยทำการบ้านทำเวิร์กช็อปกันเราก็มองว่าไอ้เนี่ยมันจะต้องแบบว่าเคยรักลูกอีกแบบหนึ่งเลี้ยงอีกแบบ และมันทำธุรกิจแบบนี้เมื่อไหร่มันรักใครเนี่ยศัตรูเนี่ยเอาเนี่ยเป็นจุดอ่อน และลูกเราตายเมียเราตายเพราะว่ามันรู้ว่าเรารักลูกรักเมียเรามาก อันนี้ในบทไม่มีนะไม่มีใครบอกเราก็ทำงานด้วยกันกับทีมขึ้นมาว่าเออมันน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมันก็บอกตัวเองว่ามันจะไม่รักใครให้ใครเห็นกูไม่รักใครอีกแล้ว แต่ข้างในอ่ะมันห้ามไม่ได้ นั่นคือเหตุผลว่ามันถึงรัก ลูกรักหนึ่งเดียวเต็มที่แต่มันไม่บอกไม่พูดและไม่ทำให้ใครเห็นว่ามันรักจนกระทั่งสุดท้ายมันปิดไม่ได้แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเพราะฉะนั้นเราทำการบ้านแบบนั้นมาจนกระทั่งถึงตรงนี้และแค่นั้นยังไม่พอนี้จบไปแล้วนะ อี พี แปดจบแล้ว เราเนี่ยมองเห็นภาพว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าทำซีซั่นสองเนี่ย เราจะไปทำอะไร และจะบอกให้เราเห็นไว้หมดแล้วนี่เดี๋ยวจะไปคุยที่สิงคโปร์เนี่ยซีซั่นสองกูคิดหมดแล้วมึงจะเอาไหม <laughs> นี่
อันนี้จริงจังจริงจังเลยใช่ไหม
อันนี้เราคนเดียว
อ๋อ
ยังไม่ได้คุยกับใครเลย <laughs> เดี๋ยวจะไปคุย
อันนี้คือวิธีการของเราตอนที่เราเป็น part นักแสดงเนาะ
ใช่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 
แล้วในชีวิตจริงอยากรู้มากว่าเอก ธเนศเป็นคนยังไง
เป็นคนอย่างนี้ <laughs> ก็นี่ก็เห็น เป็นคนอย่างนี้
แบบถ้าเราให้นิยามนิยามเนี่ยศิลปินที่ชื่อเอก ธเนศเนี่ยแบบ คำแรกที่ขึ้นมาในหัวคืออะไร
ไม่ต้องนิยามหรอกบางทีก็เห็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละเราว่าสิ่งที่ บอกความเป็นตัวตนของคนแต่ละคนดีที่สุดก็คือการกระทำนั่นแหละ ก็เห็นเราทำยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นแหละเห็นไหมมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกบางทีมันก็ ใช่ไหมมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกก็เอารวมๆแล้วก็ณ moment นี้ในสถานการณ์อย่างนี้อ้าวพี่เอกเขาเป็นคนแบบนี้แบบนี้เหตุการณ์นี้เป็นอย่างนี้เหตุการณ์นี้เป็นอย่างนี้ไม่เป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ตัวของตัวเองของกูเนี่ยคือเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้แม่งเป็นอย่างนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เป็นอย่างนี้นี่ตัวกูเองเออนึกออกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมากว่านิยามเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่รู้นิยามเราเป็นยังไง
อืมอย่าไปจำกัดความ
แต่เป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้
น่ารัก
น่ารักเหรอ
น่ารัก
น่ารักโอเคโอเค ไม่ต้องชมก็ได้
โอ้เราก็ต้องชมสิเราเจอกันทีนึงเราจะพูดจา เฉยๆกันไม่ได้เราต้องชมกันเออใช่
ใช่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  ก็พูดกันตรงไปตรงมาจริงๆจริงใจอะจริงใจจากความรู้สึกดีที่สุดแต่ว่าก็อย่าไปไปจริงจนจริงใจจากความรู้สึกแต่ว่าต้องเลือกแสดงออกในสิ่งที่ไม่ไปทำร้ายจิตใจคนอื่นด้วย
สุดท้ายแฟนๆจะได้เห็นผลงานพี่เอกอีกไหมคะในปีหน้า
ปีหน้าเห็นสิเห็นสิเห็นก็เห็นกำลังมีอ๋อก็อาจจะมีแบบว่าอาจจะมีช่องวันอีกนะจะบอกให้ไม่แน่อยากดูกันหรือเปล่าล่ะเออถ้าดูก็ติดตามแล้วก็อาจจะมีซีซั่นสองหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราจะขายที่สิงคโปร์เนี่ยเดี๋ยวไปขายป้อนขายทุกคนเลยขายสิงคโปร์เอาไหมเนี่ยกูคิดมาแล้วคิดมาแบบไม่ได้ตั้งใจคิดนะมันมาเองเนี่ยมาเองนี่ก็ดีนะของของสดสดเดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง